ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทาง ไลน์ Motto เก้าห้า ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มนะครับ ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านทั้งท่านที่รับชมเป็นประจำและท่านที่มาใหม่นะครับ การดูดวงช่องเราเป็นการดูเน้นแบบเสี่ยงทายไพ่ทาโร่นะ อ้างอิงเนื้อหาตามแนวทางสากลนิยมนะครับ ผมไม่ได้มีพลังวิเศษแต่อย่างใดนะ เออ คลิปวิดีโอดูดวงนี้ผมจัดทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน และไม่มีลูกศิษย์ใดๆนะครับ ไม่อนุญาตให้ใครจัดทำแทนนะครับ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการแปะเลขบัญชี ไม่มีขอผลประโยชน์จากผู้ใดทั้งสิ้นนะครับ และจะไม่มีการติดต่อทักทายหาใครก่อนทั้งสิ้นนะครับ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายการเอาตัวรอดให้อยู่รอดได้ก็คือให้มีสติอยู่เสมอ อย่าไว้ใจใครมากเกินไป อย่าโอนไว อย่าใจอ่อน อย่าโอนเงินให้ใครประมาณนี้แล้วคุณจะอยู่รอดได้นะครับ โอเคครับ มาเข้าเนื้อหาการดูดวงเสี่ยงทายวันนี้กันเลยนะ การดูดวงวันนี้ก็จะดูไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีเสี่ยงทาย random นะครับ เช่นเคยนะในหัวข้อที่ว่าความโชคดีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะประทานให้คุณเร็วๆนี้ เออ มาอัปเดตพลังงานกันนะครับ มีความโชคดีใดๆที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานให้คุณว่ากันไปตามความเชื่อนะครับ การพยากรณ์ทั้งหลายนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างไรก็แล้วแต่เราอ้างอิงตามแนวทางสากลนิยมนะโอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะใช้ไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีสองสำรับร่วมกันในการเปิดนะครับนะ ใช้ไพ่สองสำรับร่วมกันคุณไม่ต้องเลือกกองไพ่ เราจะใช้ไพ่สองสำรับร่วมกันเพื่อความแม่นยำสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ทำใจสบายๆระลึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์บิดามารดานะครับ ทำใจสบายๆ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับ การเสี่ยงทายในวันนี้หัวข้อที่ว่าความโชคดีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะมอบให้คุณเร็วๆนี้คืออะไรอย่างไรมาดูกันนะครับ ใบแรกวันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โหหกถ้วย Six of Cups ไม่ธรรมดา ใบแรกมาก็น่ารักเลยนะ มิตรภาพความสัมพันธ์เก่าๆ คนคุ้นเคยแวดวงสังคมที่คุ้นหน้าคุ้นตากันแบบนี้จะให้โชค ใบนี้เปิดประเดิมขึ้นเป็นใบแรกต้องทำนายดีไว้เลยว่าสังคมที่คุณอยู่เป็นสังคมที่ค่อนข้างดีงามอยู่แล้ว ผู้คนส่วนใหญ่เป็นมิตรและค่อนข้างเอื้อความสิ่งดีงามให้กันและกันนะครับมีมิตรจิตมิตรใจน้ำใสใจจริงต่อกันเป็นส่วนใหญ่ ถ้าใคร ไม่มีน้ำใสใจจริงคิดไม่ดีเขาจะพ้นออกไปเองคุณไม่ต้องกังวล ใบนี้ออกมานะ เพื่อนเก่าให้โชคก็ได้ คนคุ้นเคยให้โชคก็ได้ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับใบแรกเปิดมาดีอย่างนี้แล้วใบต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ มาดูกันนะครับ เสี่ยงทายไปด้วยกันลุ้นไปด้วยกันนะครับ ไพ่ทาโร่ไม่เคยทำให้เราผิดหวังนะครับกับการเสี่ยงทาย โอ้ห้าถ้วย Five of Cups คุณมีเรื่องกังวลใดๆอยู่หรือไม่ตอนนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวที่เกิดจากบุคคลแวดล้อมหรือเกิดจากปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ ต้องย้ำนะว่าเหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตคนเราที่เกิดจากปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปใจจดใจจ่ออย่าไปจำฝังใจอย่าไปเสียดายสิ่งที่สูญเปล่าไปแล้วอะไรแบบนี้ไพ่ห้าถ้วยตามตำราสากลว่าไว้ชัดเจนตามหน้าไพ่ดั้งเดิมตามภาพที่เห็นมันจะมีถ้วยที่ที่ล้มไปแล้วสามใบแต่ยังมีถ้วยที่ตั้งอยู่สองใบเป็นเครื่องเตือนสติให้คุณระลึกไว้ว่าอะไรที่เสียหายไปแล้วสูญหายไปแล้วผ่านไปแล้วขอให้ปล่อยผ่านไปให้จิตใจจดจ่ออยู่กับปัจจุบันที่ยังดีอยู่ตามภาพคือถ้วยที่ยังตั้งอยู่สองใบนี้และความหมายแฝงของใบนี้ความหมายที่ซ่อนอยู่คือสองถ้วยนี้ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดีในอนาคตผู้คนจะสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีไม่ว่าอดีตคุณจะสูญเสียสิ่งใดไปปัจจุบันคุณจะได้รับสิ่งดีงามกลับมาอย่างแน่นอนขอเพียงอย่าจมอดีตขออนุญาตแนะนำนะไม่ได้ว่านะครับนะอย่าจมอดีตอย่ายึดติดอดีตให้ถือปัจจุบันเป็นหลักและชีวิตคุณจะดีขึ้นประมาณนี้เอาใจช่วยนะครับมาดูกันต่อนะโอเค เสี่ยงทายกัน มาลุ้นไปด้วยกัน ไพ่อยากจะบอกอะไรกับเราวันนี้ตามหัวข้อ ของ Random ที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะมอบโชคดีประทานโชคดีสิ่งใดให้คุณ โอ้โหสามเหรียญยินดีด้วยอ่า Three of Pentacles เมื่อกี้ห้าถ้วยนะอดีตที่ผ่านไปก็ปล่อยผ่านไปเลยปัจจุบันกำลังดีสามเหรียญมาขนาดนี้การพบปะอ่า meeting สังสรรค์ผู้คนสังคมที่กว้างออกไปคุณจะได้เจอคนที่หลากหลายมากขึ้นมีโอกาสได้สิ่งดีๆจากคนแวดล้อมไม่ว่าจะหน้าเก่าหน้าใหม่หน้าเก่าๆคนเดิมๆคุ้นเคยก็เด่นดังไพ่หกถ้วยที่ออกไปแล้วเมื่อตอนแรกและสามเหรียญนี้ยังหมายถึงคนหน้าใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเข้ามาเกื้อหนุนจุนเจือกันมอบสิ่งดีๆให้ต่อกันนะครับประมาณนี้เป็นไปได้สังคมคุณจะกว้างออกไปขอเพียงอย่าปิดกั้นตัวเองประมาณนี้ระมัดระวังใจสักนิดหนึ่งบางท่านมีโลกส่วนตัวสูงการตั้งกำแพงอันนี้ไม่ได้ว่ากันทุกคนสามารถมีโลกส่วนตัวได้แต่ขอให้บริหารจัดการให้ลงตัวพอเหมาะพอควรพอเหมาะพอสมนะโลกส่วนตัวส่วนหนึ่งส่วนรวมส่วนหนึ่งแยกแยะให้ดีแล้วคุณจะได้สังคมใหม่ที่ดีโลกของคุณสังคมของคุณจะกว้างออกไปมิตรใหม่มีโอกาสให้โชคเช่นกันโอเคไปกันต่อนะครับ พลังงานดีงามวันนี้เออ โอ้โห The Emperor ยินดีด้วยนะครับ อ่า The Emperor ไพ่จักรพรรดิใบนี้โดดเด่นมาอย่างแรกที่นึกถึงเมื่อเห็นใบนี้คือตัวแทนของความเป็นราศีเมษและผู้ทรงพลัง คุณทำงานรับราชการหรือเปล่าหรืออยู่ในองค์กรใดๆที่มีการบริหารจัดการตามลำดับชั้น การบริหารปกครองอะไรแบบนี้นะต้องปกครองผู้คนแบบนี้หรือเปล่าอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะทำงานสาขาใดอยู่ก็แล้วแต่นะไม่ว่าจะทำงานสาขาใดก็ตามรับราชการงานเอกชนงานอิสระหรือค้าขายหรือทำธุรกิจใดๆก็แล้วแต่ Emperor ออกมาเป็นตัวแทนที่ดีนิมิตหมายอันดีนะจะหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะครับในบางบริบทนะครับนะหมายความว่าชีวิตคุณจะเจริญก้าวหน้ามากขึ้นอย่างแรกเลยคือตัวคุณเองที่จะกลายเป็น Emperor เติบโตขึ้นโดยลำดับเติบใหญ่ปีกกล้าขาแข็งดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีดูแลครอบครัวได้ตามที่หวังไว้อะไรแบบนี้ท่านที่เคยประสบปัญหาใดๆมาปัญหาจะคลี่คลายและตัวท่านจะเติบโตขึ้นทั้งในสายงานและทางจิตวิญญาณนั่นนี่ความหมายที่หนึ่งความหมายที่สองคือมีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่คอยเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูดูแลให้การสนับสนุนคุณอยู่ไม่ว่าจะสนับสนุนลับๆหรือสนับสนุนออกหน้าออกตาก็แล้วแต่ขอให้เชื่อมั่นว่าคุณเป็นคนที่ผลงานดีนิสัยใจคอดีทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาแบบนี้คำว่าผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องมาเลี้ยงดูคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคำว่าอุปถัมภ์ขอให้เข้าใจตรงกันว่าคุณต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองสุดฝีมือก่อนแล้วขาดเหลือสิ่งใดผู้ใหญ่เขาจึงจะยื่นมือเข้ามาช่วยในสิ่งที่ขาดประมาณนี้โอเคโดดเด่นก้าวหน้าแน่นอนใบนี้มาไปกันต่อนะครับโอ้สุดยอด พลังงานดีงามมากวันนี้ ลุ้นไปด้วยกัน การเสี่ยงทาย อ้างอิงเนื้อหาตามแนวทางสากลนิยมแบบนี้ดูไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางชีวิตได้นะครับ ทุกคำทำนายแม้จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ ผมยังเชื่อว่าจะเป็นสาระประโยชน์ให้คุณผู้ชมเอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้ไม่มากก็น้อยนะโอ้โหราชาดาบ King of Swords สอดคล้องกับ Emperor เมื่อกี้มากๆเลยผู้หลักผู้ใหญ่กำลังจับตาดูคุณอย่างใกล้ชิดจริงๆด้วยคุณไม่ต้องตกใจไม่ต้องประหลาดใจนะจับตาดูไม่ได้แปลว่าเขาจับผิดแต่หมายความว่าในบริบทนี้จากไพ่ใบแรกจนถึงใบนี้ผมมองว่าคุณเป็นคนมีคุณภาพคนหนึ่งเลยนะเรียกว่าอยู่ในสายตาผู้ใหญ่มีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุนคอย support ต่างๆนานาแต่ใบนี้ก็ต้องมีคำเตือนตรงๆเล็กน้อยนะเตือนตรงๆพอให้ไว้เอาไว้เป็นสติอยู่เสมอว่าราชาดาบให้ได้ทั้งคุณประโยชน์และให้โทษก็ได้ใบนี้ผู้ใหญ่สนับสนุนก็จริงแต่คุณอย่ามีปัญหากับผู้มีอำนาจโดยเด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหาทางประนีประนอมรอมชอมให้ได้หรือตามน้ำไปก่อนด้วยเหตุใดก็แล้วแต่อย่ามีปัญหากับผู้มีอำนาจเพราะราชาดาบนี้ให้คุณประโยชน์ก็ได้ให้โทษก็ได้เพราะฉะนั้นนะ ทำตัวให้ดีวางตัวให้ดีพิสูจน์ฝีมือให้ดีแล้วคุณจะได้สิ่งดีๆนะครับโอเคไปกันต่อนะพลังงานดีงามเออ แล้วธาตุไฟธาตุลมก็เด่นนะครับนะธาตุไฟธาตุลมก็เด่น การดูดวงเสี่ยงทาย random แบบนี้ดูได้ทุกธาตุทุกราศีนะครับผมย้ำอยู่เสมอว่าดูได้ทุกธาตุทุกราศี ถ้าตรงกับชีวิตคุณเป็นพลังงานคุณสามารถรับไว้ได้เลยเป็นขวัญกำลังใจและเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะครับ โอ้โห สุดยอด หนึ่งไม้เท้า Ace of Wands นิมิตหมายอันดีกำลังมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานโชคดีใดให้คุณ คุณกำลังจะมีโชคดีด้านการงาน หนึ่งไม้เท้าชัดเจน อ้างอิงความหมายตามแนวทางสากลนิยมใบนี้เมื่อหนึ่งไม้เท้าปรากฏออกมาการงานโดดเด่นมากๆ คิดอ่านการใดทำสิ่งใดอยู่มีโอกาสเจริญก้าวหน้า และอ้างอิงกับไพ่ Emperor เมื่อสักครู่นี้ที่ปรากฏขึ้นมานะ Emperor กับหนึ่งไม้เท้า ตัวคุณเองมีการเติบโตก้าวหน้า ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุน มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแม้แต่ได้ลูกค้าที่เป็น วี ไอ พี มีคนดีๆเข้ามาสนับสนุนก็เป็นไปได้ประมาณนี้ โชคดีมาแล้วนะครับ การงานโดดเด่นขยันขันแข็งมากขึ้นเลยนะ ถ้าคุณขยันอยู่แล้วก็ให้ขยันมากขึ้นไปอีก รับประกันได้ว่าจะยิ่งขยันยิ่งดีประมาณนี้ตามความหมายของหนึ่งไม้เท้าโอเคไปกันต่อนะครับ อืม พลังงานดีงามวันนี้ ตั้งแต่ใบแรกมาจนถึงใบนี้ ความโชคดีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานให้คุณไม่ธรรมดา ตามความเชื่อ เราทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครองอยู่ แต่จะได้ผลดีแค่ไหนอยู่ที่การกระทำด้วย เออ โอ้โห ชัดเจน พูดไม่ทันขาดคำอยู่ที่การกระทำ The Hermit ไพ่พระฤาษีออกมา ไพ่ฤาษีออกมา ใบนี้เขาออกมาแนะนำให้คุณใช้ชีวิตสบายๆนะใบเมื่อกี้หนึ่งไม้เท้าให้ขยันขันแข็งก็จริง แต่ขยันขันแข็งแล้วอย่าลืมพักผ่อน ขยันขันแข็งแล้วอย่าลืมพักผ่อนนะ กายพร้อมใจพร้อม ให้อยู่ในความสงบมีสติอยู่เสมอแบบนี้มันทบทวนจิตใจ ถ้ามีโอกาสปฏิบัติธรรมก็สามารถทำได้ การปฏิบัติธรรมไม่ได้แปลว่าจะต้องไปสถานปฏิบัติธรรมไปนั่งตัวตรงเป๊ะซีเรียสไปวัดไปอะไรไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นปฏิบัติธรรมอยู่ที่ใจสามารถทำที่ไหนก็ได้นะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าคุณสะดวกจะไปวัดไปสถานปฏิบัติธรรมก็สามารถไปได้เช่นกัน หรือคุณสะดวกที่บ้านคุณจะทำที่บ้านก็ได้เช่นกัน ใบนี้เขามาเน้นย้ำว่าให้มีสติอยู่เสมอและทำใจให้สงบ มันสำรวจตัวเองอยู่เสมอ ไม่ต้องไปใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากนักนะ การเปิดรับสิ่งต่างๆมากเกินไปอาจทำให้เครียดได้ ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับลมหายใจอยู่กับการสำรวจตัวเองดีที่สุดใบนี้ชัดเจนมากๆ โอเคไปกันต่อนะครับโอ้โห สามถ้วย ยินดีด้วย Three of Cups ผู้คนเฉลิมฉลองมาแล้วใบนี้ ตามแนวทางสากลตำราว่าไว้เมื่อสามถ้วย Three of Cups ปรากฏออกมานะ สามถ้วยปรากฏออกมา ผู้คนเฉลิมฉลองยินดีตามภาพเลย คุณไม่ต้องตีความเป็นอย่างอื่น สามถ้วยนี้ความหมายชัดเจนคือความเฉลิมฉลองยินดี ความโชคดีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะประทานให้คุณคือความยินดีปรีดาอย่างมากมาย ในทุกๆมิติ คุณคาดหวังสิ่งใดอยู่มีโอกาสสำเร็จ โดดเด่นเมื่อกี้มีทั้งเรื่องการงานแล้วก็เรื่องความก้าวหน้าในชีวิตนะครับ แล้วก็การได้น้ำใสใจจริงจากผู้คนรอบข้าง มันจะมีความเฉลิมฉลองยินดีเกิดขึ้นดังที่ผมกล่าวไปแล้วว่า ถ้าท่านใดที่เก็บเนื้อเก็บตัวค่อนข้างมาก ลองเปิดตัวเองออกสู่สังคมบ้าง คุณจะมีมิตรใหม่เจอสังคมใหม่ๆ เจอผู้คนใหม่ๆ บางทีอาจจะได้ช่องทางในการทำเงินใหม่ๆ แบบนี้ โชคดีมันไม่ได้มาจากดวงชะตาเพียงอย่างเดียว โชคดีมาจากการปฏิบัติด้วยนะครับ ถ้านั่งนั่งเฉยๆ นอนรอเฉยๆ บางทีดวงดีก็ไม่เกิดอะไรขึ้น ต้องขออนุญาตแนะนำตามตรงนะ ดวงดีแล้วต้องรีบออกไปใช้ชีวิตให้มันคุ้มค่า เออ คนเราเกิดมาชีวิตหนึ่งอายุเต็มที่ร้อยปีนะ วันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ใช้ให้คุ้มค่าประมาณนี้ ความยินดีปรีดามาแน่นอน ไม่ว่าจะด้านไหนก็แล้วแต่โชคลาภการงานการเงินความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ความสุขเล็กๆส่วนตัว คุณสามารถมีความสุขได้ทุกวันทุกเวลาและมีความสุขได้เดี๋ยวนี้เลย เพียงแค่คุณทำใจให้สบาย เออ ลองเอาไปปฏิบัติดูนะทำใจให้สบายได้เมื่อไหร่คุณมีความสุขทันที อ้าวลองดูนะครับ ทำใจให้สบายได้เมื่อไหร่คุณจะมีความสุขทันทีโดยไม่ต้องไปไขว่คว้าจากปัจจัยภายนอกเลยนะ มาลุ้นกันต่อ โอเค โอ้ห้าเหรียญ Five of Pentacles ในบางท่านนะ บางท่านเท่านั้นอาจจะมีภาวะที่ยากลำบากกับชีวิตอยู่ ใบนี้ถ้าเอาตามตรงตามความหมายสากลมันจะเป็นเรื่องการเงินที่ฝืดเคือง แต่ก็ไม่เสมอไป บางท่านการเงินดีดีแต่มีความหนักอกหนักใจเรื่องอื่น ครอบครัวไม่ได้อย่างใจลูกหลานไม่ได้อย่างใจเพื่อนร่วมงานไม่ได้อย่างใจอะไรแบบนี้ หรือแม้แต่ความเครียดเรื่องอื่นก็เป็นไปได้ ดังไพ่ที่ออกไปแล้วนะเมื่อกี้มีห้าถ้วยมีอะไรต่อมีอะไร Emperor ราชาดาบการันตีหนึ่งไม้เท้าการันตีห้าเหรียญคุณไม่ต้องกลัว มันจะเป็นภาวะที่ขัดอกขัดใจชั่วคราวผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ความหนาวเหน็บบางประการเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปได้นะครับ ใบนี้เขาออกมาให้สติให้คำแนะนำว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนอ่าเป็นเรื่องชั่วคราวไม่มีอะไรถาวร ทุกข์ได้เดี๋ยวก็สุขได้สุขได้เดี๋ยวก็ทุกข์อีกเดี๋ยวก็สุขใหม่วนไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอะไรแบบนี้คุณไม่ต้องกลัวห้าเหรียญนะครับ ขอให้เชื่อมั่นในสามถ้วยเมื่อสักครู่นี้ความยินดีเกิดขึ้นแน่นอนนะ ไปกันต่อนะครับ โอเคมาลุ้นกันเออ นี่บอกแล้วไม่ต้องกลัวความอึดอัดขัดใจใดๆทั้งสิ้น The Magician ออกมาแล้วนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนไพ่ของครูบาอาจารย์ความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และหมอดูนักพยากรณ์อะไรก็แล้วแต่นักปราชญ์ก็ยังได้ใบนี้ปาฏิหาริย์ก็ยังได้ The Magician ในแนวทางสากลตำราว่าไว้ The Magician ปรากฏตัวเมื่อไหร่จะมีโชคดีราวปาฏิหาริย์รับไว้เลยนะครับนะทำใจให้สบายแล้วขอให้มีความเชื่อมีความศรัทธา การมีความเชื่อมีความศรัทธามันไม่ใช่งมงายนะ งมงายคือเชื่ออย่างไม่มีเหตุผลเชื่อไปเรื่อย แต่ศรัทธานี่คือเชื่อในสิ่งที่จับต้องได้และเอาไปปฏิบัติเป็นแนวทางปฏิบัติได้จริง นี่คือความศรัทธา เออ แยกกันนะครับ คนละเรื่องกันนะ Magician ออกมาความเชื่อความศรัทธาในสิ่งที่ดีสายขาวทางสว่าง เจตนาที่บริสุทธิ์คิดดีทำดีได้ดีประมาณนี้ Magician ชัดเจนมาก ยิ่งคุณทำดีคุณยิ่งได้ดีนะ อย่าไปเผลอทำอะไรผิดพลาดนะครับนะ ที่พูดอย่างนี้ไม่ต้องเกรงนะ เออให้ใช้ชีวิตตามปกติ แต่ขอให้ระมัดระวังมีสติอยู่เสมอเท่านั้นเอง อะไรที่เคยผิดพลาดแล้วไปแล้วก็แล้วกันไปแก้ไขให้ถูกต้องซะมันก็จะดีเองประมาณนี้นะครับ ยึดถือความถูกต้องศรัทธาในสิ่งที่ถูกที่ควรแล้วชีวิตดีแน่นอน โอเค ไปกันต่อนะครับ พลังงานดีมากวันนี้ มีใบแนะนำเล็กน้อยแต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร เออ โอ้โห ดีจริงๆ อัศวินถ้วย คุณกำลังจะมีโชคดีจากคนแวดล้อม อืม คนแวดล้อมเป็นใครได้บ้าง ทั้งเพื่อนเก่าคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว และจะมีมิตรใหม่เข้ามาด้วย จากเมื่อกี้มีสามเหรียญที่ปรากฏ คุณจะได้สังคมกว้างออกไปที่ผมกล่าวไปแล้ว สังคมที่กว้างออกไป การรู้จักพบปะผู้คนมากขึ้น จะมีคนมาหยิบยื่นไมตรีให้คุณหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณ บางท่านอาจจะถึงขนาดมีคนมาจีบก็เป็นไปได้นะครับคนที่คาดหวังความสัมพันธ์อยู่คนโสด หรือสถานะใดก็ตามที่คาดหวังความสัมพันธ์ใหม่ๆอยู่ คุณมีโอกาสเจอกัลยาณมิตรใหม่ ส่วนคนที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์ คุณมีโอกาสได้หุ้นส่วนพันธมิตรทางการค้าเพื่อนร่วมงานใหม่หรือบุตรบริวารใหม่ดีๆก็ได้แล้วแต่ประมาณนี้มีโอกาสเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆที่ดีงามจะเกิดขึ้น อยู่ที่การวางตัวของคุณเอง ถ้าคุณไม่ปิดกั้นตัวเองจนเกินไป คุณได้มิตรใหม่ที่ดีอย่างแน่นอน โอเค มาดูกันต่อนะครับเปิดสำรับที่สองต่อเลยเพื่อยืนยัน confirm พลังงานมา double check กันด้วยนะ มาดูไพ่ double กันด้วยว่าจะมีไพ่ double ออกมาหรือไม่นะครับ อืม โอ้โหเก้าถ้วย อุดมสมบูรณ์ หายห่วง Nine of Cups ไพ่ใบนี้ความหมายที่หนึ่งคือความอุดมสมบูรณ์มีความเพียบพร้อมแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ให้คะแนนเต็มร้อยคุณมีตุนไว้แล้วเก้าสิบขาดตกบกพร่องเล็กน้อยไม่ต้องไปใส่ใจชีวิตคุณมีต้นทุนมาดีนะครับนะต้นทุนมาดีไม่ได้หมายความว่าจะต้องร่ำรวยล้นฟ้าแต่หมายความว่าให้คุณลองทบทวนตัวเองดีๆคุณยังมีกินมีใช้มีเครื่องอำนวยความสะดวกอยู่ชีวิตคุณนับว่าดีมากนะช่วงเวลานี้ปัญหาใดๆที่มันอาจจะยากลำบากไปบ้างไม่ต้องไปตกอกตกใจมากมายเดี๋ยวมันก็คลี่คลายเก้าถ้วยนี่ชัดเจนว่าคุณจะผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้และมีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเอง และความหมายหนึ่งนะความหมายที่สองใบนี้ยังเป็นตัวแทนของคนโสดที่มีความสุขได้ด้วย ถ้าคุณที่ได้ดูคลิปนี้เป็นคนโสดหมายความว่าคุณจะมีความสุขได้ด้วยตัวเองเต็มที่ไม่ต้องง้อใครไม่ต้องแคร์ใครมากมายนะละลาตามสบายตราบใดที่ไม่เดือดร้อนตัวเองไม่เดือดร้อนใคร แต่ถ้าคุณมีคู่แล้วใบนี้หมายความว่าคุณจะมีความสุขความเจริญกับคู่ของคุณ เติบโตไปได้ในวิถีอันควรต่อไปในภายภาคหน้านะครับความอุดมสมบูรณ์แน่นอนเก้าถ้วยไม่ต้องห่วงไม่ขาดแคลนรับประกันได้เลยและธาตุน้ำก็เด่นนะครับนะความเก้าถ้วยมาขนาดนี้มาดูกันต่อนะครับ มาลุ้นกันต่อ ไพ่อยากจะบอกอะไรเราวันนี้กับเรื่องที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะมอบโชคดีให้คุณ ผมมองว่าคุณจะมีโชคดีรอบด้านเลยวันนี้มีความยินดีเกิดขึ้นแน่นอนทั้งการงานการเงินเรื่องส่วนตัวและความสัมพันธ์กับบุคคลทั่วไปนะบุคคลรอบๆตัวอ่า โอ้เด็กถือดาบ Page of Swords ใบนี้มาก็ไม่ดีไม่ร้ายนะครับไม่ต้องกลัวเด็กถือดาบเด็กถือดาบนี่เขามาแนะนำให้คุณ ยืนหยัดในจุดยืนของตัวคุณเองบางทีคนเราอาจจะหวั่นไหวเวลาคนรอบข้างวิพากษ์วิจารณ์หรือมาติฉินนินทาติติงอะไรแบบนี้ไม่ต้องหวั่นไหวถ้าคุณมั่นใจว่าคุณคิดดีทำดีเจตนาดีคุณยืนหยัดในจุดยืนของคุณต่อไปได้เลยไม่ต้องกังวลคำวิจารณ์ใดๆแต่ถ้ามีใครมาวิจารณ์อย่างสร้างสรรค์ติเพื่อก่อแบบนี้ลองรับฟังเอาไว้เผื่อเอามาเป็นประโยชน์ได้นะครับประมาณนี้โอเคไปกันต่อ ลุ้นลุ้นลุ้นเออไพ่อยากบอกอะไรเราเพิ่มเติมวันนี้นะครับอืมลุ้นกัน สวยงามมากๆโอ้ The Death คุณไม่ต้องกลัว Death เลยนะ Death ใบเดียวอาจจะน่าหวั่นใจแต่ในบริบทนี้ผมมองดีวันนี้เรามีไพ่ดีมากตั้งแต่แรกมาโดยตลอด Death นี่คือความเปลี่ยนแปลงว่ากันตามแนวทางสากลนิยมตำราว่าไว้เมื่อ Death ปรากฏออกมาจะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นมาอย่างแน่นอนไม่ว่าจะในทางดีหรือไม่ดีแต่ผมยังเชื่อมั่นว่าจะเป็นไปในทางที่ดีเดี๋ยวมาดูใบขยาย Death กันสักหน่อยซิว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆกับคุณเออ ไม่ต้องกลัว Death นะครับ เราดูไพ่แวดล้อมประกอบด้วย นี่ไม่ต้องกลัว Death สุดยอด Three of Cups สามถ้วย Double Death เมื่อกี้คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีอย่างแน่นอนคุณครับสามถ้วย Double ออกมาแล้วนี่ทำไมธรรมดานะเห็นเห็นเลยนะสามถ้วย Three of Cups จากสองสำรับพลังงานโชคดีทวีคูณความเฉลิมฉลองทวีคูณสามถ้วย Double Death เมื่อกี้เขาบอกชัดเจนแล้วว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีอย่างแน่นอนทุกๆการเปลี่ยนแปลงจะนำความเฉลิมฉลองยินดีมาให้คุณรับไว้เลยนะไม่ต้องกลัว Death แล้วนะครับสามถ้วย Double confirm พลังงานขนาดนี้การเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตามที่จะเกิดขึ้นกับคุณเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะนำพาชีวิตไปคุณไปสู่ความเจริญก้าวหน้าแน่นอนเออนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตนั่นแหละประมาณนั้นเลยเออ ไม่ธรรมดาบอกแล้ว ดูดวงอย่าไปกลัวความหมายไพ่ใบเดียวให้ดูไพ่แวดล้อมดูบริบททั้งหลายดูองค์รวมแล้วมาตีความกลั่นกรองออกมาเป็นความหมายคำทำนายที่ดีออกมานะครับโอ้โหหนึ่งดาบตั้งอกตั้งใจทำอะไรอยู่นะ Ace of Swords หนึ่งดาบทำได้เลยลุยเลยใบนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อบอกคุณว่าสิ่งที่คุณทำอยู่คุณมาถูกทางแล้วลุยได้เลยนะครับอย่าหวาดหวั่นหวั่นไหวสิ่งใดไม่ต้องกลัวอุปสรรคอย่าท้อแท้ถ้ากำลังท้อใจอยู่ฮึบขึ้นมาลุกขึ้นมาต่อสู้กับความกลัวในใจของคุณมีกำลังใจขึ้นมาขอให้เชื่อว่าช่วงนี้คุณดวงดีเมื่อดวงดีแล้วจะทำอะไรมันก็ง่ายนะครับดวงดีไม่ได้แปลว่าให้นั่งเฉยๆรอดวงนะดวงดีคือดวงดีแล้วทางสะดวกแล้วรีบไปทำสิ่งดีเลยนะโอเคไปกันต่อ ขอให้เชื่อมั่นนะย้ำเลย สามถ้วย double เนี่ยความยินดีทวีคูณขนาดนี้ต้องมีโชคดีอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างเอ้า คุณคอยดูนะเร็วๆเนี้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อกำลังประทานสิ่งดีๆให้คุณโชคดีกำลังมาแล้วความยินดีกำลังมาแล้ว สุดยอด ไพ่ทาโร่ไม่เคยทำให้เราผิดหวังพูดไม่ทันขาดคำว่าสิ่งดีๆกำลังมาได้ The Sun เห็นเห็นเลย The Sun ออกมาแล้วรับไว้เลยนะครับผมรับด้วยคนเออเราจะโชคดีไปด้วยกัน The Sun ไพ่พระอาทิตย์ตามความหมายไพ่ทาโร่สากลเราทราบกันดีท่านที่ดูเป็นประจำทราบกันดีว่าใบนี้ออกมาคือความสำเร็จความยินดีทุกประการสำเร็จรอบด้านสำเร็จทุกอย่างคิดหวังคิดอ่านการใดที่ไม่เกินกรรมไม่เกินวาสนาสำเร็จแน่นอนแม้แต่บางท่านที่ติดขัดลำบากอยู่มันก็จะคลี่คลายเจอทางสว่างเจอทางออกนะ The Sun มาหายห่วงรวมถึงการที่กำเนิดเกิดสิ่งใหม่ๆในชีวิตมีความโชคดีใหม่ๆเกิดขึ้นก็ได้เอาเป็นว่าคุณจะโชคดีในทุกมิติสามถ้วย double แล้วยัง The Sun ออกมามายืนยันอีกโชคดีแน่นอนแต่จะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับวาสนาแต่ละท่านไม่เท่ากันและการปฏิบัติจริงนะครับยิ่งคุณตั้งใจดีมากเท่าไหร่ยิ่งได้ผลดีเร็วเท่านั้นเอออยู่ที่ความสบายใจด้วยนะเวลาเราสบายใจเราจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาถ้าจิตใจเราหม่นหมองมันจะเป็นการขวางดวงขัดลาภตัวเองแบบนี้ทำใจให้สบายเข้าไว้เชื่อมั่นในไพ่ The Sun ตามความเชื่อตามแนวทางสากลนิยม The Sun ไม่ได้ออกง่ายๆไม่ได้ออกบ่อยๆออกมาแล้วรับไว้นะครับมาโชคดีไปด้วยกัน โอเคไปกันต่อนะ สุดยอด วันนี้ The Sun มาละครอบคลุมทุกอย่างละสบายใจได้เลยมี The Sun เพียงใบเดียวใบอื่นก็ถือว่าไม่ต้องซีเรียสละนะครับ โอ้โหราชินีดาบไม่ธรรมดาเมื่อกี้ตอนแรกมีราชาดาบนี่แล้วราชินีดาบก็ตามออกมาเอ้ยไม่ธรรมดาความหมายที่หนึ่งผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านกำลังให้ความสนใจคุณอยากผลักดันสนับสนุนคุณและความหมายที่สองการที่ราชาดาบราชินีดาบออกมา King of Swords Queen of Swords ออกมาคู่กันแบบนี้ คุณจะเจอคนที่เหมาะสมเคมีเข้ากันกับคุณ บางคนมีโอกาสได้คู่ที่เหมาะสม เออ จริตตรงกันศีลเสมอกัน ถ้าคุณคาดหวังเรื่องการมีคู่ครองการหาแฟนหาคนรักคู่ครอง คุณมีโอกาสเจอนะ เจอคนที่เหมาะสมกัน แต่ถ้าคุณไม่ได้คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์ระดับคู่ครอง คุณจะเจอ buddy ที่ดี เจอเพื่อนสนิท เจอกัลยาณมิตรที่ดีมากๆเลย ไม่ธรรมดา ออกมาคู่กันขนาดนี้รับไว้นะครับ ไปกันต่อ โอเค สวยงามมากๆวันนี้ ยินดีตั้งแต่สามถ้วย double กับ The Sun ละ หายห่วงวันนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานโชคดีให้คุณแน่นอนตามความเชื่อนะครับ ย้ำว่าตามความเชื่อ มีศรัทธาที่แรงกล้าศรัทธาในสิ่งที่ถูกต้องเดี๋ยวชีวิตดีแน่นอน Magician Double พูดไม่ทันขาดคำอีกแล้วครับท่าน โอ้โห วันนี้ Magician สองใบจากสองสำรับ Magician Double ปาฏิหาริย์ทวีคูณ เออ ยิ่งคุณศรัทธา ยิ่งคุณมีความเชื่อ ย้ำนะว่าศรัทธาไม่ใช่งมงายนะ ศรัทธากับงมงายมันคนละเรื่องกันนะครับนะ ศรัทธาในสิ่งที่ถูกต้องในทางสว่าง เชื่อมั่นในสิ่งที่ถูกที่ควร แล้วนำไปปฏิบัติประยุกต์ใช้ในทางที่ถูกที่ควร คิดดีทำดีได้ดี เอ้า Magician Double ยืนยัน ดีงามมากวันนี้ ทั้ง Magician Double อ่าสามถ้วย Double นะครับ นะ Magician Double สามถ้วย Double แล้วก็ยัง The Sun อีก โชคดีกว่านี้นะ เวลานี้ไม่มีอีกแล้ว เอามาดูกันต่อ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โอ้เอา The Sun ไว้บนเลย โอเค มาดูกันต่อนะครับ สวยงามจริงๆวันนี้ อืม พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ขออีกสักสองใบ โอ้โหหนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles โชคลาภมาแล้ว ตามแนวทางตำราสากลว่าไว้เมื่อหนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles ปรากฏออกมา โชคลาภมาแน่นอน โชคลาภไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นการเสี่ยงโชคลอตเตอรี่เสี่ยงดวงเสมอไป อาจจะหมายถึงมรดกได้รับเงินที่ชดเชย หรืออะไรก็แล้วแต่เอาเป็นว่าจะได้รับสิ่งดีงามเข้ามา โดดเด่นด้านการเงิน หรือแม้แต่โชคดีที่ไม่ใช่เงิน ได้ของมีค่าอย่างอื่น ของถูกใจอะไรแบบนี้มีคนเอาของถูกใจมาฝากก็เป็นไปได้ หรือทำนายได้อีกอย่างว่าตอนเนี้ยถ้าคุณคิดหวังสิ่งใดอยู่ คุณจะได้โชคดีเข้ามาในทุกรูปแบบก็ได้เช่นกันนะครับ เหรียญมหึมาจากฟากฟ้ามาแล้วโชคดีมาแล้วรับไว้นะ โอเค ขออีกหนึ่งใบ สรุปสวยๆเลยสิวันนี้ ส่งท้ายมาลุ้นกันลุ้นกัน พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เข้มข้นมากๆ ส่งท้ายวันนี้จะได้ไพ่อะไรมาลุ้นกันไปด้วยกันนะครับ โอ้โห สาธุดังๆ The Hierophant ไพ่พระไพ่พระสังฆราช The Hierophant สาธุดังๆได้เลย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ใบส่งท้ายออกมาตรงตามหัวข้อเป๊ะๆวันนี้เราทำนายกันในหัวข้อ ความโชคดีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานให้คุณส่งท้ายด้วยไพ่พระ Hierophant การันตีว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มองคุณอยู่นะ ตามความเชื่อนะครับ ตามความเชื่อตามความศรัทธา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมองคุณอยู่ด้วยความเมตตา และจะประทานความโชคดีให้คุณเร็วๆนี้ ขอเพียงยึดมั่นในความดีนะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมคิดดีทำดีไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่น โชคดีมาแน่นอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์การันตีรับไว้นะครับ โชคดีไปด้วยกันนะ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ